แหล่ให้ฟังแหน่จักหน่อย สิถ่ายวิดีโอนี่ครูบาเอาลงอันนี้ไว้เด้ ไปหาอยู่ในโทรศัพท์นี่พ้อเลย ได้หาอยู่ในโทรศัพท์นี่พ้อเจ้าเด้
แม่นบ่
แม่น พ้อ ครูบาเอาลงไว้ในยูทูบเด้ พ่อใหญ่เรืองฤทธิ์นี่ เข้าไปหาอยู่ในนี่พ้อเลย หาในโทรศัพท์นี่พ้อเลย ในยูทูบน่ะ เอาแหล่หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวแหล่แล้วจั่งสิเปิดให้เบิ่งว่าไอ้ที่อัดเจ้าตั้งแต่ไว้แต่โดนพุ้น
เอาแหล่ซะบ่หรือเทศน์
เออ เอาเทศน์ก็ได้ เอา
โอ้ย
จั่งไปให้ครูจิ๋วเปิดให้เบิ่งก็ได้ อยู่โทรศัพท์เครื่องใดก็ได้ พ้อเลย
โอ้ย แต่มันบ่จบ มันบ่ต่อเนื่องกัน มันบ่ยาวนะ
เอาแบบใดก็ได้ ที่ถนัด เอาเทศน์ก็ได้ กัณฑ์ทศพรนี่นะ กัณฑ์ที่แรกนี่เขาสำเนียงเขาสังวาสเทศน์ มันเทศน์แนวใดนะ
เทศน์หยังก่อ
เทศน์กัณฑ์ทศพรเนี่ย เทศน์พระเวสสันดรเนาะ
บ่ได้ บ่ได้เนื้อความมัน ทำนองมันพอได้อยู่
เอาเบิ่งหน่อยหนึ่งเลย
มันบ่ได้ บ่ได้เนื้อมันยังว่า
อันนี้พ่อใหญ่
ทศพร
พ่อใหญ่ฤทธิ์ลือชาเด้อ พ่อใหญ่เรืองฤทธิ์ พ่อใหญ่ฤทธิ์ลือชา
เออ เพิ่นมีหนังสือมา ก็สิพอว่าไปได้อยู่
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอาขึ้นต่อ
จักสิเอาหยังติ
บ่ ที่ใหญ่ได้น่ะแหม
มีหนังสือบ่ครับ หนังสือเทศน์น่ะนะ
เทศน์น่ะมี แต่ว่ามันเป็นโตธรรมเด้
โตภาษาไทยบ่มีบ่
ภาษาไทยมีอยู่ทางศาลาพุ้นแหล้ว ครูบาบ่ได้เอาลงมา อันนี้พ่อใหญ่เรืองฤทธิ์ พ่อใหญ่เรืองฤทธิ์เนี่ยอายุ
ที่ได้พรรณนาเรื่อง <laughs> พอบ่เทศน์จบแล้ว จิตใจผาดละลม เพราะว่าการอบรมยังบ่ทันคล่องแคล่ว ตัวข้อยใหญ่บ่ทัน <laughs> พอเทศน์จบแล้วโยมกล่าวนิมนต์ขัดเต็มทนจนเต็มที่เขียนคุณโยมบ่ได้ จังว่ามาคราวดีจิตใจปาละลม เพราะว่าการอบรมยังบ่ทันคล่องแคล่ว ตัวข่อยใหญ่บ่ทัน มาจากกล่าวถึงแม่นายแม่หม้าย ผัวเราตายเลี้ยงลูกอ่อน กลางคืนมาลูกผู้หนึ่งผัดมาจ้องข้างนั้น ลูกผู้หนึ่งผัดมาจ้องข้างนี้ ให้แอ่วยามมื้อแลง มาก็โทเลทุกข์เพราะบ่มีก้อยกัน จังว่ากรรมเจ้ามีจึงได้เป็นกำพร้าทนต่อ พ่อบ่มี พ่อบ่มี นารา
โอ้ คักๆ
เอาดีแต่ทำบุญไว้ ตายไปสิได้ร่วม พอได้เป็นห่อข้าวนำเจ้าว่าเทื่อตาย ยามเมื่อตายไปแล้ว ไปแต่โตเจ้าก้นตน เจ้าก้นตน มีแต่สาดเหียนเหียน หมอนกอมกอม เขาสิป้อมป้อนใส่โลง ป้อนใส่โลงนา ผู้ลางคนมีผู้ชวนไปวัดปาลาเลยทั้งปอย ไหว้เสือกินไส้ ไหว้เสือกินไส้ ตับไตเจ้าไส้ยอ หาได้ที่พ่อวอ หาได้ที่พ่อวอ โดนหอมมัน แม่นกูโต
โอ้ คักคักคัก
คันมันมีในเนื้อความมันมาดิ ผมพอไปได้อยู่ ทำนองก็ไปจังซี่ล่ะ ไผแลก็สิคือกันนั่นล่ะ ผู้ลางคนก็เล่นเสียงแม่นบ่ล่ะ ก็แล้วแต่
อันนี้พ่อใหญ่ฤทธิ์ พ่อใหญ่ฤทธิ์ ลือชา บ้านตำแยนี่ อายุ 80 เท่าใดก็
87 แล้วเด้ครับ
87
ปีใหม่มาแล้ว
เว้าภาษาอังกฤษก็จังซี่เลย ภาษาอังกฤษก็เก่ง เทศน์ก็เก่ง
ว่าได้อยู่ หลายเติบอยู่
ใจก็
เป็นผู้
ใฝ่ในศีลในธรรมได้
หลายอย่างอยู่ บ่ขาดทุนปานใดหรอกผมน่ะ
นั่น
บ่คือชาวบ้านปานใดหรอก
บ่ขาดทุนในชีวิตได้ เรามาเอากำไรได้นี่
ผู้ลางคนนี่หยังก็บ่เป็น หยังก็บ่ได้ได้ล่ะ
แม่น แม่น
ขนาดเฮียนหนังสือจบ ม.6 พร้อมกันนี่ ยังบ่ได้เรื่องเลย
เออ แม่น
เขียนหนังสือก็โง่ๆ ปลาๆ <laughs> แต่ผมก็ไปกวนหมู่อยู่ได้ล่ะ ใครอยู่ครับ
แม่น เสียดายอายุมันไปไวโพดเนาะ
ครับ
ถ้าอายุยังน้อยอยู่นี่ ห้วย อายุ 87 ปี เป็นผู้เฒ่า ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านตำแยเฮาเด้ บ้านตำแย ตำบลไร่น้อย หลังสนามบินนี่
แก่กว่าผมก็มีอยู่
อุบล
แต่ว่าเขาเจ้าบ่เอาไหนเลย เขาเจ้าบ่ค่อยเข้าสุงสิงกับวัดกับวา
อันนี้ศรัทธาเพิ่นในการทำบุญเพิ่นก็หลายเด้ ศรัทธา บ่ว่าจะเป็นการทำวัดทำวา การบริจาค
มันก็เป็นผู้ใหญ่บ้านรุ่น